ซึ่งตำแหน่งประตูท่าช้างด้านทิศเหนืออยู่ในค่ายที่วัดไทรใหญ่นะครับ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในค่ายตากสินนั่นเองนะครับพระองค์ มาถึงวันที่สี่ตอนประมาณสี่โมงเช้าวัดแก้วลีเมืองก็จะเป็นวัดสำรองบริการปกป้องอยู่ บันทึกหลักฐานนั้นเป็นของสำนักหินกรที่ห้านะครับ สำหรับประตูท่าช้างนั้นพระองค์เมื่อถึงยามสามเที่ยงคืนช่วงเพชฌฆาตฤกษ์พระองค์ทรงช้างพังคีรีนะครับผู้ที่วาดภาพนี้ก็คืออาจารย์อนุสรณ์ควรสุวรรณครับที่ที่พูดไปเมื่อกี้ครับ ช้างก็จะมีงาเขาเรียกขนายครับซึ่งเป็น เป็นเป็นจ่าฝูงส่วนดาบดาบที่อยู่ดาบคอช้างและคอม้ามันจะยาวเป็นพิเศษจากหัวไหล่จนถึงปลายนิ้วนั้นดาบนี้ผู้ที่วาดนี่จะมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ดีมากครับเพราะขณะที่พังประตูครับที่ที่เลือกช้างตัวเมียพังคีรีกุญชรสำคัญเพราะว่าคู่กรณีเป็นศัตรูครับเลยไม่ได้ใช้ช้างพลายที่ทำให้กับศักดิ์ศรีครับ มันเอางามาชนแล้วก็เจ็บอาจารย์ศรีศักดิ์บอกว่าจำเป็นต้องเลือกช้างที่มันเป็น จ่าฝูงมันน่าจะเป็นพลายแม่แม่หนังหรือแม่ประแดงครับ นั่นก็คือพังคีรีกุญชรพังประตูครับขณะที่พังถูกยิงสวนจากขุนเชียงเพลินแสดงว่าดวลปืนยังไม่ได้ดวลดาบนะครับผ่านไปนะครับยิงลอดท้องช้างมาสองครั้งนายพรายช้างก็คัดช้างออก พอคัดช้างออกนะครับก็มีที่หนึ่งในค่ายครับ พระองค์ก็พิโรธก็เลยดึงดาบครับเพื่อจะฟันนายพรายช้างครับ บังคับให้นายพรายช้างคัดช้างกลับมาเสร็จแล้วพระองค์ก็เลยดึงพระแสกฤษครับ พอกล่าวถึงพระแสกฤษแทงคอพังคีรีให้สะดุ้งตกใจแสดงว่าพระองค์พกกริชอยู่ตลอดเวลานะครับแต่พระบรมราชานุสาวรีย์ทุกองค์ในประเทศไทยไม่มีกริชทุกองค์ครับแต่ว่าพระองค์ใช้กริชแทงคอให้สะดุ้งตกใจและพังเข้าเมืองไปได้ครับหลังจากนั้นก็สถาปนากำลังรบต่อไปจะเป็น อี พี สองครับให้พระพิชัยกับหลวงราชนินคุมทัพเรือไปห้าสิบลำเศษแสดงว่าขณะที่เดินทางมาจากระยองนั้นพระองค์มีเรืออยู่ลำเรืออย่างน้อยหกสิบลำกว่าๆแล้วครับให้พระพิชัยคุมทัพเรือไปคนประมาณสองพันเศษส่วนพระองค์เสด็จทางสกลมาศเจ็ดวันเจ็ดคืนไปที่ อี พี สองคือปากแม่น้ำเวนั่นเองหรือเวทุ่งนะครับ บริเวณ วัดสลักนะครับถ้าท่านเดินข้ามแม่น้ำเวไปแล้ว ไปถึงแสนทุ่งเลี้ยวขวาแล้วตั้งตรงไปที่วัดสลักนั้นจะมีตำนานเสือ แต่ผู้ที่อยู่ที่นี่ก็คืออาจารย์เสือนะครับแต่วัดสลักนั้นจะมีตำนานเรื่องของการไปเตียวสำรองนะครับเตียวหนึ่งวันครับแล้วก็เสด็จกลับเมืองจันทบุรียับยั้งอยู่ต่อ อี พี สามจะอยู่ที่นี่ครับที่ผู้มีเกียรติทุกท่านได้นั่งอยู่นี้ก็คือ อี พี สามที่พระองค์เอาเรือมาเพื่อที่จะเพิ่มปืนใหญ่และบูรณะเรือแล้วก็เรือเรือขุดลำราวก็ต้องขุดที่นี่นะครับเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนอย่างน้อยก็สามสิบฝีพายนะครับการเวลาระบายนี่คือ อี พี สามครับเพิ่มปืนใหญ่เพื่อที่จะไปยิงเมืองธนบุรีครับเมืองธนบุรีนั้นมีป้อมที่สำคัญที่สุดและแข็งแรงที่สุดสมัยพระนารายณ์ก็คือป้อมวิชัยเยนนั่นเอง หลังจากพระองค์เพิ่มปืนใหญ่เพื่อที่จะไปยิงเนื่องจากคนในป้อมนั้นเป็นมอญอยู่ครึ่งนึง นะครับก็เข้าสามีพักก็เลยยิงได้สำเร็จนะครับหลังจากนั้นพระองค์ขึ้นมาที่ค่ายโพ ลงมาวันที่ สิบสี่ มิถุนาเดินทางจากตรงนี้นะครับ วันที่ สี่ ตุลาครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วัน ขึ้นไปใต้โพสามต้นวันที่หกตุลาได้ใต้โพสามต้นกลับมาบูรณะเมืองธนบุรีประมาณอีกหนึ่งปีกลับดาวที่สี่ขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ดธันวาคม สองพันสามร้อยหนึ่ง หลังจากนั้นครับ รบเลยครับ สิบสี่ ปีท่านสร้างบ้านแปลงเมืองจนถึงวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ก็คือวันจักรี นั่นก็คือ วันเกิดของสมเด็จพระเจ้าตากช่วงเช้า ช่วงบ่ายสถาปนาราชวงศ์จักรีนั้นเรื่องสุดท้ายครับสัญลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าตากที่อยู่ในเมืองพระร่วง ตาประจำพระองค์ก็คือพระแสงตรีที่อยู่ในเมืองนั่นก็คือตาประจำพระองค์ส่วนตาตาแผ่นดินที่เป็นจักร เป็นรูปจักรซ้ายนะครับซึ่งเป็นตาแผ่นดินมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับก็ถูกใช้คู่กันแสดงว่าตาประจำพระองค์คือตาพระนางทองของคุณแสงจักรีครับแต่เวลาเป็นราชวงศ์จักรีนั้นพระองค์พระแสงตรีเสียบในแสงจักร หนุมานว่ายังทำการค้าขายกับจีนอยู่ครับก่อนที่จะได้ฐานะโตมานั้นสมเด็จเจ้าตากสินที่จันทบุรีมีทั้งหมดสาม อี พี ด้วยกันคุ้มใหญ่ก็คือ ที่คุ้มใหญ่ก็ที่จันที่นี่ก็มีสาม อี พี ด้วยกันร้อยสิบเอ็ดวันประมาณนี้ถ้าน้อยก็ขอสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณครับ
ครับขอบคุณเรือโทองอาจเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นเกียรติราชการจาก นาวิกโยธินที่น่าจะปิดเดี๋ยวช่วงนี้มีเวลาประมาณสักสิบนาทีท่านจะได้ถ่ายรูปถ่ายอะไรกับ